นี่นะฮะเรามาที่ภาคเกาหลีกันบ้างนะครับสำหรับ
ครับ
BTS เห็น MV สวยๆ อย่างนั้นนะครับ ความยิ่งใหญ่อลังการคุณรู้หรือไม่ว่าไม่ได้ใช้ CG นะฮะ เชื่อได้ว่าเหล่า ARMY ทั่วโลกก็น่าจะได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลง Stay Gold นะฮะของ BTS นะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะทึ่งกับฉากสวยๆ ที่เราเห็นเนี่ยนะ ในความงามทางด้าน visual ครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพสวนดอกไม้ แอ่งน้ำต้นไม้สีสวยๆ ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆนะซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยน่าจะคิดว่ามันน่าจะเป็น CG เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ แต่จริงๆแล้วรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นทั้งหมดในมิวสิกวิดีโอนะครับเป็นงานกำกับศิลป์ในแบบ handmade ล้วนๆเลยแหละครับ
ส่วนทางด้านของผู้กำกับศิลป์และทีมงานฝ่าย production ก็ได้มีการร่วมมือกันออกแบบเนินเขาเล็กๆ และช่วยกันนำวัสดุต่างๆ มาใช้ในการสร้างเนินเขา แอ่งน้ำไปจนถึงต้นไม้ขนาดใหญ่กันภายในสตูดิโอครับ ซึ่งทำกันอย่างพิถีพิถันเป็นอย่างมากเลย เรียกได้ว่าเป็นงาน craft หรือว่างานฝีมือที่เก็บรายละเอียดได้อย่างละเอียดเลยทีเดียว สิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะครับก็คืองานกำกับแสงในสตูดิโอที่จำลองออกมาได้เหมือนอยู่ในสถานที่กลางแจ้ง ในช่วงฤดูใบไม้ผลิอย่างสวยสดงดงาม โดยที่ไม่ได้มีการใช้ CG เลย โดยชาวเน็ตบางคนได้แสดงความเห็นว่าคิดไม่ถึงจริง ๆ เลยว่ามิวสิกวิดีโอเพลง Stay Gold ของวง BTS จะเป็นการใช้ทีมงานฝ่ายศิลป์และฝ่าย production สร้างสรรค์ขึ้นมาเองทั้งหมด โดยที่ไม่ได้พึ่ง CG เลย ส่วนดอกไม้ที่นำมาใช้เข้าฉากก็เป็นดอกไม้จริง ๆ ด้วย โดยแฟนๆ บางคนบอกว่าทางทีมงานเนี่ยน่าจะเก็บฉากที่สร้างนี้เอาไว้ แล้วนำไปเปิดให้แฟนๆ ของวง BTS ได้เข้าชม เพราะว่าน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่จะทำเงินให้กับค่ายได้อีกหนึ่งทางเลยทีเดียว
ทางด้านแฟนพันธุ์แท้ของ BTS ครับ บางคนก็บอกว่ามิวสิกวิดีโอเพลงของ BTS เนี่ยไม่เคยมีการใช้ CG อยู่แล้ว เนื่องจากผู้กำกับศิลป์ที่ดูแลการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของพวกเขานะครับ ชอบสร้างฉากขึ้นมาเองมากกว่า อย่างเช่น กองเสื้อผ้ากองนี้นะครับใน MV เพลง Spring Day เนี่ยของวง ก็นำเสื้อผ้าของจริง มากองกันในขนาดนี้นะฮะ เรียกว่าถ้าไม่บอกนะคนก็ทั่วไปก็คิดว่าน่าจะแบบอ่ะส่วนหนึ่งน่าจะเป็นของจริง ส่วนหนึ่งน่าจะเป็น CG นะครับ